หอการค้าจังหวัดกาญจนบุรีหารือคณะกรรมการร่วมผลักดันกาญจนบุรีเป็นเจ้าภาพในการจัดงานพืชสวนโลกครับ นายวิเชียรเจนตระกูลโรจน์ประธานหอการค้าจังหวัดกาญจนบุรีร่วมหารือคณะกรรมการหอการค้าจังหวัดกาญจนบุรีและส่วนราชการถึงการดำเนินงานของสมาชิกกับส่วนราชการในเดือนธันวาคม 2564 ที่ห้องประชุมศรีสยามรีสอร์ทจังหวัดกาญจนบุรีครับโดยประธานหอการค้าจังหวัดกาญจนบุรีได้กล่าวถึงประเด็นสำคัญในการขอความร่วมคณะกรรมการและสมาชิกร่วมผลักดันจังหวัดกาญจนบุรีเป็นเจ้าภาพจัดงานพืชสวนโลกโดยได้เชิญนายกำพลตันสัจจาเจ้าของสวนนงนุชพัทยามาร่วมสำรวจและให้คำแนะนำพบว่าจังหวัดกาญจนบุรีนั้นมีความเหมาะสมเช่นเดียวกับจังหวัดเชียงใหม่อุดรธานีและนครราชสีมานะครับโดยการจัดงานพืชสวนโลกนั้นจะต้องใช้เนื้อที่ 300-500 ไร่ ซึ่งการจะเป็นเจ้าภาพจัดงานได้นั้นคณะกรรมการจะต้องมีการพิจารณาความเหมาะสมนะครับหลักแนวคิดการออกแบบสภาพพื้นที่สภาพแวดล้อมดังนั้นก็ขอความร่วมมือจากหลายหน่วยงานนะครับทั้งภาครัฐและภาคเอกชนในการร่วมขับเคลื่อนผลักดันให้เกิดขึ้นนะครับ